ถึงบ้านพี่แจ็คแล้วจ้า มึงขับรถแล้วมึงก็ต้องเดินไปก็ไปรับเขาด้วยสิทำหน้าที่ให้มันเต็มที่หน่อย
คือแบบเปิดให้กูแบบเปิดประตูด้วย
เออ
โอเค
วันนี้มารับพี่ YouTube พี่ youtuber ชื่อดังคนหนึ่งมาเกาะใบบุญเขาเพราะว่า
อ่า ถูก
Little Big Mouth เนี่ยอยากได้ยอดวิว เหี้ยอายที่ไหนเลยว่ะ
ขอยอดวิว
เออ ขอยอดวิวนิดนึง แล้วจะพาพี่คนเนี้ยไปกินอาหาร
อืม
เลี้ยงด้วยปะวะ ต้องเลี้ยงดิวะเออ
เลี้ยงสิเออ
ไปเลี้ยงเขา
อันนี้ใครมาออกรายการเราเราเลี้ยงข้าวนะจะบอกให้นะจ๊ะ
อ่ะ ฟรี จ้าแต่ว่าร้านอาหารเนี้ยเป็นร้านอาหารที่พี่คนเนี้ยแนะนำ
เออ อืมอืม
อ่ะวันนี้พี่ดาวไปไหน อู้งาน
ไม่
อ๋อนั่งติดงานอยู่นะโอประชุมโอเค
ประชุม เออประชุม
ก็เดี๋ยวไปเจอพี่ดาวที่ร้านอาหารนั่นแหละ
โอเค
อ่ะน้ำมึงไปรับพี่เขาดิ
ค่ะค่ะแม่ค่ะ
โอเคค่ะไปไป มาขายเครื่องกรองน้ำค่ะ โอ้โหสวัสดีค่ะ
พี่ลิ้นที่เราจะมาถ่ายเขา
เข้ามาค่ะเข้ามา
โอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
อุ้ยบ้านสวย
คุณค่ะลกหน่อยนี่ไม่ค่อยมีใครเข้ามาไม่ค่อยได้ใครเข้าห้องน้ำเลย
โอ้
อืม
เพราะมันจะรกมากอุ้ยเกงนงเกงในเป็นม้วนจะเล่นแปดเลย
อันนี้เราต้องเอาออกเออ
แต่เราไม่ให้เห็นภาพ โอเค ดูสิคะ เห็นไหม เราเนี่ยพามาในพวกคุณเนี่ยมาเจอในสิ่งที่พวกคุณไม่มีวันได้เห็นในเพจของ CK Taylor แน่นอน
ถูก
กางเกงในเลข8นี้ เนาะเอาจริงเนาะ มานี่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  กูให้ดูข้างหลังนี่
โอ้โหก็เห็นแล้วนี่ไง
เดี๋ยวก็ได้ค่อยๆทำไป
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวคนสับยังไม่ถึง200เลย
ช่วยหน่อยนะช่วยหน่อย
ได้
เออ
ช่วยกระทืบหน่อย
เออช่วยกระทืบเดี๋ยวกระทืบกระทืบคนหรือว่ากระ
ช่วยกระทืบหน่อย ไม่ใช่กระทืบ subscribe
สวีทวันวิว
ไป
บายบายครับออสติน
Bye. Bye bye. Where'd that go? Watch your step.
เจเจเทเลอร์ค่ะ
เย้
ขออนุญาตต้อนรับคุณเจเจอย่างเป็นทางการนะคะพี่แจ็คได้ปะพี่แจ็คได้ปะแจ็ค
ดูเรียบร้อยนะ ได้แจ็คก็ได้ค่ะ
เราจะต้องขิงว่าเราสนิทกับเขา
ใช่ถ้า
ฉะนั้นเราต้องเรียกว่าแจ็ค
คนสนิทจะเรียกว่าแจ็คแต่ถ้าไม่สนิทก็เรียกเจเจ
เออ ไม่สนิทอย่าคิดเจอย่าคิดเรียกแจ็คเออ
อ่า อย่า
<laughs> ได้ไป
ไม่สนิทอย่าเรียกแจ็ค
อืม ไปร้านกินดี กินดีอยู่ดี วันนี้รายการที่เราจะมาคุยกับพี่แจ็คเนี่ย มันชื่อรายการว่า อะไรวะ
เมาแดก
เมาแดก
ตกลงรายการพี่ปะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่จะได้บอกว่าชื่อรายการอะไร
มาละคัน รายการใครวะ
รายการเมาแดก มันก็จะเป็นแบบว่า กินไปเมาไปนะง่ายๆ
อ๋อ โอเค
ก็จะรีวิวอาหารนิดนึงนิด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 
อ่าฮะ
อืม
วันนี้
ที่เลือกกินดีเพราะว่าเป็นร้านที่พี่แจ็คกินประจำ
ใช่
ใกล้บ้านใกล้บ้าน
ไปบ่อย บ่อย
ใกล้บ้าน
confirm ว่าอร่อย
อันนี้ครั้งแรก
เหรออุ๊ยพี่ชอบ
แต่ไม่เคยมากิน
เมอร์วินยังว่ารู้สึกว่าเป็นอาหารที่ไม่มันจนเกินไป แล้วก็ เอออร่อยแล้วก็จัดจานสวย
อร่อย ราคาเป็นไงคะ
ราคาอาจจะแพงกว่าร้านอื่นแต่ก็หลักแบบเหรียญสองเหรียญอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมาด้วยคุณภาพที่แบบจัดสวย
แต่คุ้ม
อืม
น้ำมันไม่เยอะเหมือนผัดซีอิ๊วแล้วมันเยอะนึกออกปะมาแบบเยอะๆแล้วพันเยิ้มๆอ่ะไม่ใช่
เออ
โอเค
กะเพราหมูกรอบนี่ต้องโดน
อันนี้
แต่ถามว่าเคยได้ยินชื่อนี้ไหมคือได้ยินบ่อยมากนะแค่มันแบบไกลบ้านอะ แล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบ
อ๋อ
ฉันจะต้องออกไปกินร้านอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะก็เลยแบบ
เออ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 
ปกติกินมาม่าอยู่ที่บ้าน
เฮ้ยเหมือนกันเลยนะต้มยำกุ้ง
เอ้ยอากาศดีมากวันนี้เห็นไหมอากาศเป็นใจอ่ะปกติฝนตกทุกวัน
ใช่
ใช่
นะ
สปริงตรงไหน
มา รับพี่แจ็ควันนี้โหมาพร้อมกับแสงแดด
ฟ้าเปิดค่ะ
แผดเผากันเลยทีเดียวนี่เตรียมตัวเผาแล้วเนี่ยเตรียมตัวแบบไหม้
เดี๋ยว วันนี้เรามาเผาพี่แจ็คนะ
อืม
หลักๆเลยก็คือ ทุกคนจะมาลุมถึงพี่แจ็คนั่นแหละ
หืม
<laughs> เอ๊ะเดี๋ยวยังไงพี่แจ็คบอกอะไรวะ
ฮะ
เดี๋ยวจะต้องไปเจอแบบเราจะแนะนำให้พี่แจ็ครู้จักกับพิธีกรฝีปากกล้า
เอา
พี่แจ็คอาจจะไม่เคยได้สัมผัสคนนี้เท่าไหร่ ทำเสียงแบบ
<laughs> เออ
จ้ะ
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 อย่าให้ต้องพูดอย่างนี้
ค่ะพี่แจ็คบอกทำแบบค่
ค่ะ
จะให้พี่แบบว่า
ะ
อ่ะฮะ หรือว่า
ค่ะ ไม่เราต้องต่อ ปากต่อคำ
full and back อ๋อโอเค
อย่าไปยอมค่ะคนคนนี้
เอาเวอร์ชันไหน
เอาเวอร์ชั่น real ๆของเรา นะ ตอนนี้พิธีกรฝีปากกล้าติดประชุมอยู่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารประชุม
ประชุม
ปาไม่มีอะไรจะคุย
เผื่อมีคนไม่รู้อันนี้คืออะไรคะ
อะไร ประชุม
quote on quote คือประมาณว่าแบบ ไม่จริงอ่ะอ่าเออ
ไม่จริงมันหลอกมันหลอกลวงให้เห็นหนังฝรั่งอย่างนี้คือมันหลอกลวง
ตื่นเต้นน่ะวันนี้
กินข้าวกินข้าว
วันนี้พา
ค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พาคุณ คุณ
ก็
แม่แจ็ค
ใช่ต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่ง
นะคะดาวเนื่องด้วยดาวติดประชุมก็เลยไม่สามารถไปร่วม
ด้วย
อัญเชิญคุณพระแจ็ค
อัญเชิญ
คุณแม่แจ็คมาจากที่บ้านได้ก็เลยมาเจอกันที่นี่นะคะก็ยินดีดีใจเจอแจ็คไม่ได้เจอ
กี่ปีละ10 ปีได้
2 ปี
เจอ
ไม่ได้เจอกัน
แอบว่าเหมือน
สักพักตั้งนานแล้วเนี่ยแจ็คเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่แจ็ค เมนูแนะนำเราจะสั่งตามที่พี่แจ็คแนะนำ
ใช่ค่ะ
ใช่
แจ็คแนะนำข้าวมันไก่แล้วเราอยากกินข้าวมันไก่ ถามนิดนึงคืออย่างคนถ้าเขารู้จักแจ็คอยู่แล้วเขาก็รู้ว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ถูกป่ะถ้าเกิดถ้าย้อนไปในช่วงที่แจ็คทำใหม่ๆก็อาจจะยังไม่ได้เยอะไหม ก็เลยเราก็เลยแบบว่าโตไวขึ้นไว
ใช่ตอนนั้น
แล้วติดลมบน
ใช่เป็นว่า
ทำไมคุณต้อง acting ขนาดนี้
ตอนนั้นคนทำน้อยมากคำว่าเมียฝรั่งคือน้อยมาก ยังไม่มีกินโชว์ยังไม่มี สไปนั่นสไปนี่ไม่มีเลย มีแต่เนี่ยที่ดูก็คือดูตัวเอง กับยายชมพูชมพู่ตัดปุ๊บปุ๊บสักคนหนึ่งตอนนี้หายไปแล้ว ตอนนั้นมีแค่ประมาณนั้นนะ
อ๋อโอเค
มันก็เลยแปลกใหม่ มันก็เลยไปเลย
ก็ประสบความสำเร็จเลยเนาะคือแบบว่า
มาถูกจังหวะ เข้าทำยูทูบถูกจังหวะ
แล้วตอนนี้นี่คือช่องใน YouTube มีแบบยอด sub กี่คนแล้วคะ
ตอนนี้ เกือบครึ่งล้าน
คุณพระคุณเจ้า เพราะฉะนั้นนะคะ สมาชิกmember ของ เจเจ นะคะ ก็
ช่วยมากด
กระเจียดเวลามา sub ช่องของดิฉันนิดนึงนะคะของพวกเรา
คุณจะเจอความแตกต่าง
ใช่
จริงๆยังไม่เยอะ
สวรรค์
ค่ะ สวรรค์กับสวรรค์บนดินค่ะ
ได้ช่วยกันนะคะช่วย
ช่วยกันนิดนึง อุ๊ยอาหารเริ่มลงแล้วหอยจ้อ โอ้สวยขอบคุณมากเลย ตายแล้วดูซิคือแรกๆอะมันก็จะมีความอาย
เราไม่อาย
แต่ถ้าเราได้ตังค์เราคงไม่อายแหละตอนนี้เรายังไม่ได้ตังค์เลยก็แอบอายบ้างนิดนึงเพราะฉะนั้นคือทุกคนอยากจะให้ช่วยกัน sub เรานิดนึงนะช่วยกันดูคลิปเราไม่เยอะเดือนละคลิป
นี่คือเราตั้งเป้าหมายเลยนะ การที่จะเชิญเจเจมายอดวิวครั้งนี้ต้องประมาณ 3 ล้านนะ
เยอะกว่าฉันอีก
คุณพระคุณเจ้า
เยอะกว่าเจ้าของ3 ล้านวิว
เป้าหมายชัดเจน
subscriber ต้องขึ้นมาให้ได้ 1,700 โอ้โหเพราะว่า1,000 sub ถึงจะเปิด
อ่ะเดี๋ยวถ้าคน subscribe ลดให้
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
50 บาทซื้อของ
น่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แต่ต้องโชว์นะลดให้ 50
ใช่ต้องโชว์
ไม่ช่วยนะ
เรา
แต่ไม่ sub เยอะนะหลายบาทอยู่
อุ้ยกราบเอาเราทุกคนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะที่แบบว่าให้อานิสงส์ผลบุญนะคะ ก็เราพยายามจะทำคอนเทนต์ดีๆก็เห็นว่าเจเจรู้จักกันแต่ว่า ก็ต้องมาเป็นแขกรับเชิญแหละเพราะว่าไม่ใช่คนธรรมดา
จริง ๆ ที่เชิญพี่แจ็คมาเนี่ย เพราะว่าถือว่าเป็นแบบ inspiration ให้พวกเรานะว่าแบบเฮ้ยเราต้องไปเรียนรู้กับ มือโปรอ่ะ
ใช่
นะ
ก็แจ็คเขาก็ให้คำแนะนำเสมอนะถ้าเราอยากจะถามรู้เรื่องอะไรเขาก็แบบ
ชอบให้คนอื่นทำเพราะ
เขาเป็นผู้ให้
มันได้เงินง่าย
ง่าย
มันเอาชีวิตประจำวันมาทำเงิน
สวัสดีครับ
สวยงาม สวัสดีค่ะคุณเบลลี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
่ วางเลยค่ะ
อันนี้เย็นตาโฟครับ
อันนี้เป็นเกียรติมากนะขอแบบว่าเจ้าของร้านได้เข้ากล้องนิดนึง เบลยักคิ้วสองที
ครับ อย่าเลยครับเกรงใจ
โอเค
โอ้โห อร่อยมากเลย
อันนี้นี่จะบอกมีเดี๋ยวกันหน่อย แล้วอย่าลืมถ่ายตรงนี้ยังตอนพี่พูดจะได้มี
เมนูแนะนำ
นี่จะบอกว่าชอบมากเมนูนี้นะข้าวมันไก่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแจ็ค
ขอโทษนะครับอันนี้ข้าวซอยครับ
อร่อยมาก
เนาะ
จะไม่มีที่วางแล้วเนี่ย
ไม่มีไม่
จะเทิร์นหัวแล้วเนี่ย
เต็มเลย
ต่อโต๊ะได้ไหมคะขออนุญาตต่อโต๊ะ
ขออนุญาตต่อต่อนะคะในระหว่างที่แจ็คพูดนะคะ เราก็จะทำการชิมว่าสิ่งที่แจ็คพูดเนี่ยมันเป็นจริงหรือไม่
จริงเมนูนี้อร่อยมาก
อันนี้ส้มตำปูปลาร้า
ต้มยำปลาร้านะครับ
อุ้ยขอบคุณมาก
โอ้โห
ขอบคุณค่
ครับ
ข้าวขาวครับ
ะ
อะไรนะครับ
ข้าวขาวข้าวกล้อง
เต็มโต๊ะมาก
ครับผมเยอะ
กะเพราหมูกรอบ
Happy birthday to me
มาก แล้วอันนั้นจะวางยังไงเอ่ย
It's my birthday
พี่แจ็ค พี่แจ็ค turn หัวไว้ turn หัวไว้
ไม่เป็นไรถือได้ แต่นั่งอยู่ตรงเนี้ยกลิ่นข้าวซอยแบบหอมมากกลิ่นข้าวซอยหอมมาก
ข้าวซอยดูน่ากินอ่ะ
ได้ไหม
เออดี
นะ
รสดีเลย
ใช่
อ่ะโปรโมท
ได้
ก็กินมาเยอะ
ส้มตำพี่ดาวมาเด้
อันนี้อะไรฮะ
ส้มตำปูปลา
ส้มชาปูเบระ นะคะ
คือแบบ ดูลาวจริงๆอ่ะดูแบบส้มตำปูปลาร้าแบบของจริงอ่ะ
ก็คือเครื่องเขาเยอะ
อุ๊ยอันนี้
เส้นก็ไม่ได้แบบมากมายกองพะเนินอะไรอย่างเงี้ย
เออ อีกอันนึงอีกธุรกิจเข้านะธุรกิจเข้าพอดีอีกอันนึงที่แบบ
ติ้งหนึ่งติ้งหนึ่ง
กะเพราหมูกรอบกะเพราหมูกรอบ
คนมาคือสั่งเยอะมากคือแบบนี่ เชี่ยหนักว่ะ
เอาวาง
เอาเราช่วยดีหน่อยเออหนักหนักหนักนี่อ่ะอ่ะกล้องดูหน่อย
เดี๋ยวช่วย
โอ้ย
กะเพราหมูกรอบก็คือไม่เข้าใจว่าอาจจะไม่ได้มีทุกร้านไทยหรือเปล่าที่มีกะเพราหมูกรอบหรือมีก็ไม่ได้มีเมนูอะไรคือแบบ
ไม่มี
กะเพราหมูกรอบที่นี่ดีแล้วคือตอนนี้นี่คือหลังจากทำ YouTube แล้วคือกิจวัตรคุณเจเจคุณทำไมคุณอัปเดตหน่อยสิว่าทำอะไรบ้างวันๆเนี่ย
หลายอย่างมากตอนนี้ก็รู้ว่ามีน้องเนาะมีน้องออสตินแล้วก็ผันตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วย
เออ
เพราะรู้สึกว่าเรามีโอกาส
เออ ขายอะไรฮะ
เพราะเรา ขายกระเป๋าเนาะกระเป๋าแบรนด์เนมโค้ชทั่วไปที่คนไทยชอบอย่างเงี้ย
เราจะต้องไปซื้อได้ที่ไหนจะต้องติดตามยังไงอ่ะ
ก็เพจนี้แหละค่ะได้เลย
อ๋อ
ก็ ขายมันขายดี
ขายที่ไทยใช่ไหมหรือไง
ใช่คนไทย ช่วยอุดหนุนอ่ะอุดหนุนเรา support เราด้วยการซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยขายของแท้ให้เขาด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ไว้ใจเราเราก็เลยได้มาขาย
เออ อือฮะ นะก็จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ทุกคนก็ยังคงกินอาหารไทยเหมือนเดิม
ใช่
ก็แบบเจอกันทีไรนะคนไทยก็ต้องกินนะเนอะ
เฮ้ยแต่วันแรกที่เราเจอกันเรากินติ่มซำกันนะ
ใช่ใช่
เออ
แหมจำได้วันวานเนี่ยฉันไปขุดรูปมาดูคือแบบว่า
เออวัน
เธอหน้าเราเปลี่ยนไปแบบ
น่าสวยเหมือนเดิม
คือสวยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือรอยตีนกา
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
เอ้ยนุ่นทำไมเขามาลงโต๊ะเราล่ะทำไมล่ะ
โอ้โห
โอ้โห
นี่ต้องวางเทิร์นกันแล้วนี่
วางทับเลยค่ะวาง turn เลยค่ะ turn เลย
วางทับเลยนะ
โอ้โห
ค่ะ อันนี้คุณคว่ำจานมาหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นดีไซน์
ไม่ใช่ครับเป็นดีไซน์ครับ
อันนี้คืออะไรอะคะ
เป็นดีไซน์นะคะ อันนี้อะไรคะ
ปลาสามรสครับ ปลา red snapper
อ๋อที่ว่า มีในเมนูเหรอ
ไม่มีขาย weekend นี้ครับ special
โอ้โห
อยู่คุณคะช่วย
โอ้โห
special
ซูมหน้าเหล่าบรรดาเรานิดนึงนะคะ ไม่ใช่คนธรรมดา
ให้ชิมก่อนเลยครับ
อ๋อถ้าดีจะเข้าเมนู
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ดูความ special ของ Little Big
ยอด ดูความ special นะคะถ่ายรูปภาพนิ่ง
special มาก ๆเลยค่ะ เชิญชิม
แล้วจะกินหมดยังไงไหว
คุณพระ
เนี่ย
เรียวลงยัง
เนี่ย จะบอกว่า ใครที่มาเป็นแขกรับเชิญ Little Big Mouth เมาแดกเนี่ย ดู จริง ของคาวไปแล้วต้องตามด้วยของหวาน เพราะว่ากินคาวไม่กินหวาน
สันดานไพร่ค่ะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นอภินันทนาการจากร้านสลิม
กินดี
จากร้านสลิม
<laughs> จากร้านกินดีค่ะเมนูคือสลิ่มค่ะไม่ใช่จากร้านสลิ่มนะคะ
ร้านดี เมนูสลิม
จากร้านกินดีเมนูคือสลิ่มนะคะ ก็ presentation ก็แลดูว่ามี
โอเค ดู
สวยงาม
วิทยาศาสตร์นิดนึงเหมือนมีการกรองอะไรบางอย่างนะคะ
สวยงาม
ก็เป็นเส้นสามสี เดี๋ยวเราก็จะมาทานกัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เป็นน้ำแข็งค่ะ ไม่ได้เป็นของหายากใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ
เฮ้ยมันดูไม่มันดูเหมือนแบบเป็นเจลวะ
เออนี่ของจริงป่ะเนี่ย
หรือไข่เจล
เอ้ย
น้ำแข็งปลอมอ่ะ ก็เดี๋ยว
ขอเทนะ ขอเท
เทขอ
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
กรรมการในพิธี
อยากเล่น
แล้วก็ในระหว่างที่คุณปรุงไปนะคะ
อ่ะพี่แจ็คเทน้ำแข็งค่ะตัดริบบิ้น
มาตัดริบบิ้นนะคะ
นี่
เราจะบอกกูจนกว่าจะได้กินวิธีการเลยเยอะเหลือเกิน
เฮ้ยแต่มันเหมือนดูเป็นเจลจริงๆเนาะ
เออมันเหมือนเจลไงมันเหมือนแบบไอ้ที่ใส่ต้นไม้อ่ะ
เจลวิทยาศาสตร์
เจลวิทยา
ดินวิทยาศาสตร์
ปรากฏอ๋อ กินไม่ได้นะครับ
ไม่ใช่ค่ะมาตกแต่งอย่างเดียว
ใช่
โอเค
ก็นะคะแล้วก็ปิดท้ายแล้วก็
อ่ะแล้วก็ปิด
โอเคจบไม่ต้องกินละ
จบกลับค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเจเจมากที่อุตส่าห์
ค่ะขอบคุณพี่
อ่า
มานะคะแต่ว่าอยากให้เจเจฝากอะไรถึงแบบว่า
แจ๊คขอบคุณค่ะ
YouTube น้องใหม่ หรือแบบ
อืม
ให้กำลังใจ YouTube น้องใหม่อะไรข้อคิดดีๆ
อย่างพวกเรา
อย่างพวกเรา
อย่างพวกเรานิดนึง ว่ามีอะไรจะแบบว่าปาฐกถาถึงประชาชนรุ่นหลัง
ภาษาเหรอ ก็เอาเป็นว่าอดทน
อดทน
ลงคลิปบ่อยๆ
นะคะ
แค่นั้นเอง
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ ลงคลิปบ่อยๆทำ YouTube ต้องทนหน่อย ก็คือมันจะมีคลิปดังหนึ่งคลิป แต่อาจจะยังไม่ใช่ของเรา อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ ต้องมีคนหนึ่งจะมีคลิปดังหนึ่งคลิป หาให้เจอ
นะคะก็ต้องขอบคุณเจเจเนาะที่วันนี้มานั่งเมาท์มอยทานอาหารร่วมกันนะคะ
อ่ะ
เราก็ไม่ได้เจอกันมานานสักพัก
จะรบกวนคุณพี่แจ็คนะคะใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็ลงในเพจตัวเอง อะค่ะมอบ
เนี่ยก็ขอมอบของที่ระลึกให้กับแขกรับเชิญนะ
ค่ะ
ใส่เลยค่ะใส่เลยใส่
คะ จะบ้าเหรอ
นี่นะ
เดี๋ยวผมยุ่ง
จะ
อ่า
ก็เดี๋ยว
แค่นี้แหละเนาะ
มาพบกันเนาะในคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมนะคะ
คราวหน้า
ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะฝาก subscribe ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวได้ส่วนลด50 บาทนะ
อย่าลืมไอ้นี่ไม่ลืมไอ้นี่ไม่ลืมไอ้นี่ไม่ลืม
ตอนนั้นรู้สึกว่าจะอัดไม่ทันพอดี
โอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
โอเคค่ะ
เราต้องไหว้ด้วยใช่ไหม